วิทยาศาสตร์ก้าวไกล ก้าวไทย
ก้าวหน้า
Ladies and gentlemen, here is 4 tons of raw techno power.
Remix.
DJ gonna rock. DJ gonna rock. DJ gonna rock. DJ gonna rock.
How you like bass?
Non-stop mix.
ครับคุณใจธวัฒน์ครับขณะนี้เราอยู่ที่โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาทำการทดลองนะครับ อยู่ที่ลานพระอภัยนะครับ ซึ่งคุณหทัยรัตน์กับคุณรัตดาวันได้นัดผมไว้ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่า จะเป็นการทดลองอะไร ถ้างั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาตามผมมาเลยครับ ขณะนี้เราก็มาอยู่ที่ลานพระอภัยแล้วนะครับ ซึ่งคุณรัตดาวันกับคุณหทัยรัตน์ได้นัดผมไว้ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าจะเป็นการทดลองอะไร อย่าเสียเวลากันเลยครับ ตามผมมาเร็ว ตอนนี้เราได้เจอทั้งสองคนแล้วครับมาตามมาเร็วครับ สวัสดีครับ คุณหทัยรัตน์กับคุณรัตดาวัน
สวัสดี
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 ค่ะคุณจาตุ
ค่ะ
ครับ
รนต์และท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ
ตอนนี้นี่ท่านผู้ชมเขากำลังสงสัยแล้วว่าคุณทั้งสองจะทำการทดลองอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะทำการทดลองอะไรครับ
การทดลองเรื่องจดหมายลับค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีการทดลองนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร โดยอุปกรณ์นะคะ จะมี 1. น้ำมะนาวค่ะ 2. เทียนไข 3. ไม้จิ้มฟัน และ 4. ไฟแช็ก และสุดท้ายภาชนะสำหรับใส่น้ำมะนาวค่ะ
ค่ะ หลังจากที่กระดาษแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำมาลนไฟนะคะว่า สิ่งที่เราเขียนไปในกระดาษแผ่นนี้มันเป็นจดหมายลับนี่มันจะได้ข้อความอะไรออกมานะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ
เราจะต้องใจเย็นนะคะลนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เริ่มเกิดข้อความขึ้นแล้วล่ะค่ะ คำว่าอะไร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดรนิติตาอีกแล้วนะคะ จากที่พี่ปูและพี่กุ้งได้ทำการทดลองไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมจดหมายฉบับนั้นถึงมีรอยกลับขึ้นมาอีก ทั้งที่ตอนแรกเราทำการทดลองไป กระดาษจะว่างเปล่าค่ะ จากที่ได้ทำการทดลองนั้นไปนะคะ หรือที่เราเรียกว่าจดหมายลับกันก็คือว่า เราใช้น้ำมะนาวแทนหมึกในการเขียน ซึ่ง เมื่อเราปล่อยให้แห้ง กระดาษนั้นก็จะเป็นเหมือนกระดาษเปล่าไม่มีข้อความอะไรขึ้นมา แต่เมื่อเรานำไปลนไฟ น้ำมะนาวที่เราเขียนลงไปจะมี เป็นรอยไหม้เกรียมขึ้นมา แต่กระดาษรอบข้างจะไม่มีการไหม้ก็เนื่องจากว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีของน้ำมะนาวนั่นเองนะคะ ซึ่งแผ่นที่ทำการทดลองนั้นที่มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าอุณหภูมิของกระดาษอุณหภูมิของน้ำมะนาวจะต่ำกว่ากระดาษนั่นเองค่ะ
โอ้ยหิวน้ำจังเลย กินน้ำดีกว่า อุ้ย โอ้ยทำไมเปิดยากขนาดนี้นี่กว่าจะได้กิน เจ็บมือหมดแล้ว แต่มีวิธีไหนบ้างไหมเนาะที่จะเปิดน้ำกินได้ แต่ไม่เจ็บมืออย่างนี้ งั้นเราต้องไปถามดรนิติตากันดีกว่าไปเลยครับ
ว่าไงคะคุณอาม
ดรครับ พอดีเมื่อกี้ผมเปิดน้ำกินมันเปิดยากยากเจ็บมือก็เจ็บมือกว่าจะได้กินน้ำเนี่ยลำบากแทบแย่เลยครับดร
ค่ะ
ดรจะมีวิธีไหนบ้างครับที่จะให้เราเปิดฝาขวดน้ำได้โดยที่ไม่ต้องใช้แรงมากครับผม
วิธีการง่ายๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่ดรจะบอก ดรว่าทุกคนก็ต้องเคยเปิดฝาขวดหรือไม่ก็เปิดฝาแยมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเปิดยากมากจนทำให้มือเราเจ็บ ดรมีวิธีจะมาบอกโดยการเปิดฝาขวดให้ง่ายแล้วก็สบายที่สุดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ก็คือขวดน้ำของคุณอาร์มนะคะ แล้วก็ขวดน้ำของดรค่ะ เราจะเอาขวดน้ำมา2ขวดนะคะ ปิดฝาให้แน่นทั้ง2ขวดใส่น้ำให้เต็มนะคะ จากนั้นอุปกรณ์ที่2ก็คือ หนังยางค่ะ เราใช้เส้นเดียวก็ได้นะคะ ซึ่งขวดนี้เราจะเป็นขวดที่เป็นฝาโลหะหรือฝาพลาสติกก็ได้นะคะ งั้นเราค่ะเราก็จะมาเริ่มด้วยการ ทำการทดลองเลยนะคะ ก่อนอื่นก็คือเรานำยางที่เราได้เตรียมไว้นะคะ มามัดที่ฝาขวดขวดใดขวดหนึ่งนะคะมัดให้แน่นนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ ลองเปิดฝาขวดดูนะคะ ขวดนี้ ซึ่งไม่มียางอยู่นะคะ จะรู้สึกว่าเปิดยากมากนะคะ กว่าจะออกนะคะ ส่วนขวดที่มียางนะคะ จะรู้สึกว่าเปิดง่ายขึ้น ค่ะ คุณอาร์มลองดูนะคะลอง
จะลองเปิดแล้วนะครับ อันนี้เปิด ยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูที่มียางนะครับ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
เปิดง่ายมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณด็อกเตอร์ครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะดรจะพูดให้ฟังนะคะ ก็คือการที่เรานำหนังยางมารัดตรงฝาขวดเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้มีแรงเสียดทานเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นระหว่างฝ่ามือเรากับการเปิดฝาขวดมันก็จะมีแรงเสียดทานนะคะทำให้เราเปิดง่ายขึ้น
วัสดีและสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่โครงการบ้านเอื้ออาทรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์นอกห้องเรียนกันที่บ้านคุณจิราพรวรพันธ์นะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาใช่ไหมครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับเร็ว
ไปไหนไปตรงเหรอ ตรงไหม
เอ้ยหลังไหนเนาะ บ้านคุณจิราพรนะครับ อยู่บ้านเลขที่ 466/276 นะครับเอ๊ะอยู่หลังไหนเนาะ หลังนี้ไม่ใช่ หลังนี้แน่นอนครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ดูที่ตรงนู้นนะครับ 46/276 นะครับ ครับ นี่ก็คือบ้านของคุณจิราพรวรพันธ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณจิราพรนะครับ อยู่ในบ้านรอ เตรียมทำการทดลองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะถามคุณป้าครับใช่บ้านของคุณจิราพรไหมครับ อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ที่หน้าประตูบ้านของคุณจิราพรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยครับว่าคุณจิราพรเตรียมการทดลองอะไรไปให้เรานะครับตามผมมาครับเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจิราพร ตอนนี้ ผมก็ได้มาอยู่กับคุณจิราพรแล้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณจิราพรนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำการทดลองอะไรบ้างนะครับ กับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะจิราพรนะคะ วันนี้จิราพรจะพาทำการทดลองเรื่องกังหันกับแรงตึงผิวนะคะ คุณจาตุรงค์งงไหมคะว่ากังหันกับแรงตึงผิวนี่มันเกี่ยวข้องกันยังไง
ไม่ทราบครับยังไงครับคุณจิราพร
งั้นเรา ลองมาทำการทดลองไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือ 1 ภาชนะที่ใช้บรรจุน้ำนะคะ แอลกอฮอล์น้ำยาลบคำผิด กรรไกรแล้วก็กระดาษแข็งค่ะ ค่ะเมื่อเราได้อุปกรณ์ครบแล้วนะคะเราก็จะมาทำการทดลองกันเลยนะคะเริ่มจากการตัดกระดาษ เราจะทำกังหันกันก่อนนะคะตัดกระดาษให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาพับให้มันเป็นมุมอย่างนี้นะคะ พอเราได้กังหันแล้วนะคะเราก็จะเอากังหันของเราใส่ลงไปในภาชนะที่เราใส่น้ำแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหยดแอลกอฮอล์นะคะ ลงไปด้านข้างนะคะ พอแล้ว
ปิดพัดลมให้หน่อย
เฮ้ยแต่เนี่ยเรายังไม่ได้ป้ายอะไรเลยแล้วเราก็จะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัว
บอกเป็นชั่วโมงไหม
ห่วยสิเบิ่งบ่ออกบ่หมุนติ้วๆอยู่นี่
รู้อยู่นี่มัน ศึกสี่ธาตุกับแปดดาบหกอะไร
เอ้ยหมุนแล้วค่ะ
บอก
กระดาษเปียก
มันขึ้นตัวสีแดงไหม ทั้งสองอันไหม
ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ากังหันของเราสามารถหมุนได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราสงสัยกันไหมคะว่ากังหันมันหมุนได้ยังไงสงสัยไหมคะคุณจาตุรนต์
สงสัยมากเลยครับ
ค่ะถ้าสงสัยงั้นเราไปถามดร.นิธิตากัน
ไปกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านดร.นิธิตาค่ะจากที่คุณจาตุรนต์และคุณจิราพรสงสัยนะคะว่าทำไมกังหันถึงหมุนได้และที่ทุกคนสงสัยนะคะดร.นิธิตาจะเป็นคนตอบให้เองค่ะแรง
คุณหนึ่งอ่ะ
ตึงผิวนะคะจะขึ้นอยู่กับชนิดของของเหลวแต่ละชนิดดังนั้นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างผิวของ ของเหลวแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันไปด้วยซึ่งในที่นี้นะคะน้ำจะมีแรงตึงผิวมากกว่าแอลกอฮอล์ดังนั้นโมเลกุลที่เป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างผิวของน้ำจึงผลักให้กังหันเกิดการหมุนได้นั่นเองค่ะ